ก่อนหน้านี้คือถ้ายังอยากจะเป็นรองประธานสภาคนที่1ก็ต้องออกจากพรรคก้าวไกล
ใช่ เพราะว่าก้าวไกลเองเขาก
อยากจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วย
็ ใช่ มีมติแล้วเรื่องการเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
นะคะ ใช่ ดังนั้นสิ่งที่จับตาดูอยู่ก็คือว่าหมออ๋องจะเข้าพรรคไหน เพราะก็มีพรรคที่มานำเสนออยู่ 2-3 พรรคอยู่เหมือนกัน แต่ในที่สุดคุณผู้ชมคะ หมออ๋องสมัครเข้าพรรคเป็นธรรมค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์เองเลยนะคะว่า 10 โมงเช้าวันนี้จะสมัครเข้าพรรคเป็นธรรมและทางหัวหน้าพรรคคุณกัณวีร์สืบแสง สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคเป็นธรรมขออภัย เป็นเลขาธิการพรรคเป็นธรรมนะคะ โพสต์ต้อนรับแล้วบอกว่าเชิญขึ้นรถแล้วไปทำงานด้วยกันได้เลยจ้ะ นี่
คุณกัณวีเนี่ยอ้าแขนรับมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วก็วิก่อนไทยสร้างไทยด้วยเป็นธรรมออกมาพูดก่อนเล่ยนะคะ
ค่ะ ใช
ว่าถ้าหมออ๋องออกตอนนั้นยังไม่ออก
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ เหตุผลที่คุณปดิพัทธ์เลือกสมัครเข้าพรรคเป็นธรรมมี 3 ข้อหลักนะคะ คือสนับสนุนการปฏิรูปรัฐสภาให้โปร่งใส มีประสิทธิภาพสูงและเป็นของประชาชน ไม่ตระบัดสัตย์ผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญใหม่จากประชาชน คือเรื่องนี้ก็มาจากการที่จริงๆแล้วพรรคเป็นธรรมเขา น่าจะได้เข้าร่วมรัฐบาล
ค่ะ
แต่คราวนี้เขาขอเป็นฝ่ายค้านนะคะ ทางก้าวไกลทางคุณปดิพัทธ์ก็เลยบอกว่าพรรคเป็นธรรมเนี่ยไม่ตระบัดสัตย์นะคะ และสุดท้ายคือสนับสนุนกระบวนการสันติภาพที่แท้จริงในภาคใต้
ค่ะ
หมออ๋องยังแท็กหาคุณกนวีด้วยนะคะ จากพรรคเป็นธรรมบอกว่าพร้อมเดินทางแล้วครับ
คุณกัณวีก็เลยตอบกลับไปว่างั้นเชิญขึ้นรถเลยครับ <laughs> เราจะไปทำงานกัน แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1เนี่ยที่เป็นรองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติจะไม่เอ็นเอียงต้องเป็นกลางทำหน้าที่อย่างอิสระแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองไหนนะคะคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดต้องเป็นประชาชนเท่านั้นจึงขอให้เชื่อมั่นค่ะคำสัตย์ที่เราทั้งสองคนให้ไว้กับประชาชนก็หมายถึงตัวคุณนวีกับหมออ๋องนะคะสองคนส่วนการจะเข้าร่วมพรรคเป็นธรรมของคุณปดิพัทธ์นั้นอย่างเป็นทางการก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เป็นการพูดถึงกันนะคะเดี๋ยวจะมีขึ้นที่อาคารรัฐสภาวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
10 โมงตรงรอดูกันค่ะ
ขณะที่คุณอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลนะคะ
ว่ายังไง
วันนี้ไม่มีกลอนนะ <laughs> ก็พูดถึงการที่หมออ๋องเนี่ยนะคะอดีตสมาชิกพรรคก้าวไกลจะสมัครเข้าพรรคเป็นธรรมในวันนี้บอกว่าวิปรัฐบาลเคารพการตัดสินใจของคุณปดิพัทธ์โดยจะไม่มีการเคลื่อนไหวหรือยื่นเรื่องให้หน่วยงานใดตรวจสอบอีกเพื่อให้เป็นเรื่องภายในของสภาผู้แทนราษฎรส่วนจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดของหมออ๋องขอให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจผ่านการเลือกตั้งในครั้งต่อไปค่ะซึ่งคุณอดิศรยังได้อวยพรให้หมออ๋องทำหน้าที่ในกิจการของสภาผู้แทนราษฎรให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ไม่สะดุดใดๆที่ผ่านมาวิปรัฐบาลอาจจะมีการเคลื่อนไหวในทัศนะที่ไม่ตรงกันเป็นบางคนก็ขออภัยด้วยออกมาขออภัยแต่สังเกตไหมว่าถ้าเป็นกรณีของหมออ๋องคุณปฏิพัฒน์เนี่ย ส่วนใหญ่คนเอ็นดู
ค่ะ
ผู้ใหญ่เอ็นดูนะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม ฝ่ายรัฐบาลก็ตาม ฝ่ายค้านก็ตาม หรือทางสภาก็ตามนะคะ หลายเรื่องที่พูดถึงหมออ๋องเนี่ยออกลักษณะเอ็นดู เพราะเขาบอกว่าหมออ๋องเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมกับผู้ใหญ่
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็พูดอะไรไปก็รับฟัง อันนี้จากที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเนี่ยได้พูดมาถึงหมออ๋องนะคะ
ค่ะ จากเรื่องความนอบน้อมจากเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวัน 10 โมงวันนี้นะคะ ที่อาคารรัฐสภา
ค่ะ ค่ะ